ผมเข้าใจว่า คดีหนึ่งคดีเนี่ย มันทำให้ หลายๆคนได้ ได้มุมมองหลายๆแบบนะครับอันนี้ในในความคิดของผมนะ ได้มุมมองหลายๆแบบกับคดีนี้นะครับ นะครับ บางคนนี่ ผมบอกเลยแล้วว่า เป็นแฟนกันอยู่ดีๆนี่เลิกกันเพราะคดีนี้ก็มีนะ เพราะอะไร บางทีนี่แฟนนี่เข้าข้างลุงกับป้า ทางผู้หญิงก็ไปเข้าข้างผู้สูญเสียไป เอาไปเอามา เอ่อเอาไปเอามานี่ผมบอกได้เลยว่า ผัวกับเมียอยู่คนละฝั่งนี่บ้านแตกสลายขาดกันไปแล้วนะ และที่สำคัญนี่ วิถีชีวิตของคนที่มาติดตามคดีนี้ก็เปลี่ยนไป จากที่เมียเคยกินข้าวอยู่กับผัว ต่อไปหลังๆมานี่ หลังๆมาผัว กินข้าวอยู่คนเดียวนะครับ เพราะว่าอะไรแรกๆเมียก็คิดว่าเรื่องมันจะจบง่ายเอาไปเอามาปาไปเป็นปี เดี๋ยวผัวก็บอกว่า ถ้าเป็นไปได้ก็แต่งกับโทรศัพท์ไปเลยนะครับ <laughs> เพราะไม่รู้แต่ละวันนี่ เออ บางทีนี่ครับ คนมันติดมันติดจริงๆอันนี้ผมผมพูดเลย แต่ก่อน แต่ก่อนน้าแตเนี่ย น้าแตนี่ก็ มีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียว มีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียว แล้วก็ มัน มันยังไงล่ะสุดท้าย เวลาไลฟ์สดนี่มันก็จะไม่ชัดภาพก็เบลอเดี๋ยวก็ภาพลบสุดท้ายก็ได้เสียเงินซื้อใหม่ แต่เครื่องเครื่องที่สองนี่ FC ซื้อให้ยังจำได้อยู่นะครับยังจำได้อยู่ ก็ บางส่วนนะครับบางส่วนก็เขามีความปรารถนาดี FC ฝั่งไหนที่ เขา คิดว่าวิเคราะห์ว่า ทางฝั่งผู้สูญเสีย ถูกแน่นอน เขาก็อยู่ฝั่งผู้สูญเสียแบบติดหนึบ เออเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม แล้วที่สำคัญ ทางฝั่งลุงกับป้า เขาก็คิดว่าลุงกับป้านี่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เออ นี่ผมบอกเลยลงหลักปักฐานตอกเสาเข็ม ตอกเสาเข็มหัวใจไว้แล้วว่าจะเป็น FC ลุงกับป้าแบบถาวรเลยนะ แล้วที่สำคัญ ผมจะบอกไว้เลยว่า คนเราเนี่ยนะครับ คนเราเนี่ยไม่ว่าใครจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์นะครับ มันก็ ต้องว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมาย และที่สำคัญก็คือว่า เราก็ต้องมีพยานด้วยนะ เราต้องมีพยานเห็นว่าเราบริสุทธิ์ไม่ใช่ว่าเราขึ้นศาลไปผมบริสุทธิ์ครับผมบริสุทธิ์ครับ มันก็ไม่ใช่มันก็ต้องมีพยานมีใครเห็นว่าคุณอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนั่นเป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่ใช่ว่าสักแต่ พูดอยู่อยู่ในศาลว่าผมเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วมาร้องไห้เอาน้ำตา ไปไปให้ศาลดูศาลคงไม่เชื่อ นะครับ แล้วยิ่งทุกวันนี้พากันร้องไห้ร้องห่มร้องไห้ นี่ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคอนเทนต์ใหม่ เป็นมิติใหม่ ของการออกรายการทีวี บางคนนี่เห็นร้องไห้ออกรายการทีวีนี่ตกอกตกใจนะ ผมว่าลุงน่าจะเป็นคนต้นๆที่ ออกรายการโหนกระแสแล้วร้องไห้ น้าแตเห็นน้าแตก็ยังงงอยู่ เออ เพราะว่าอะไรออกรายการทีวีมันคนเห็นทั่วโลกทั่วประเทศนะ นี่ไปร้องไห้ผมก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็น มันเป็นเรื่องที่คนเขาตกใจ ว่าผู้ชายไปร้องไห้อยู่ในรายการนี้ สวัสดีคุณเพียงครับ แล้วจากนั้นมาเนี่ยครับมหกรรมร้องไห้เนี่ยครับ มันก็มีมาเรื่อยๆ นะครับมันมีมาเรื่อยๆเพราะร้องไห้ออกมาเนี่ยคนอื่นเขาต้องสงสารแต่คนอื่นเขายังไม่ไม่ได้ไปเห็นว่าเหตุการณ์ที่ร้องไห้เนี่ย มันมีเหตุผลอะไร บางทีเนี่ย มันก็มีร้องไห้หลายแบบร้องไห้เสแสร้งก็มีนะ บางทีร้องไห้เสแสร้งร้องไห้ตลบตะแลง ร้องไห้ปิ้นป้อนก็มี นะครับ ร้องไห้ให้คนสงสาร มันก็มี ดังนั้นการร้องไห้เนี่ยมันก็ต้องมีเหตุมีผลสิ่งที่ผมออกมาพูด ผมอยากจะให้ fc ได้วิเคราะห์ อย่าเอาน้ำตามาตั้งแล้วก็บอกว่าน่าสงสารจังเลยไม่ใช่ บางครั้งบางทีเนี่ยมัน มันต้องดูมันต้องดูบริบท รอบนอกด้วยว่า มันเป็นยังไง อย่างเร็วๆนี้เห็นไหม อย่างเร็วๆนี้ที่ที่ลุงเขาร้องไห้ ไลฟ์สดแล้วร้องไห้เนี่ยมัน มันคงมันคงไม่สมเหตุสมผลในความรู้สึกของของผมนะ ก็ทนายเขาถอนตัวแล้วออกมาไลฟ์สดร้องไห้ ว่าทำอะไรก็ผิด ชีวิตชีวิตมันทำไมเป็นแบบนี้ ชีวิตมันทำไมย่ำแย่อย่างนี้ แต่ผมมองดูแล้วว่า มันก็ไม่ได้ย่ำแย่ อยู่รอบข้างรอบเอว บ้านนี่หรูหรายิ่งกว่าบ้าน fc อีกก็มี อันนี้เล่าความจริงนะ นะครับ แล้วก็ยังมีบริษัทเป็นของตัวเองด้วยนี่จะเอาอะไรกันอีก มีรถขี่มีรถตู้คันละเป็นล้านขี่อีกนะ นะครับ แล้วก็มีรถกระบะอีก ใช่ไหมล่ะ น้าแตยังน้าแตยังร้องไห้ไม่เป็น เออถ้าร้องไห้เป็นนี่ผมว่าน่าจะมี ไม่ออกไม่ตนออกมาจังหันเพี้ยนอยู่ดอก แต่ว่าน้าแตร้องไห้ไม่เป็นถ้าน้าแตร้องไห้เป็นนี่ผมว่าแม่ออกจะมาจะมาจังหันเช้าอยู่นะ <laughs> นี่เสียอย่างเดียว ร้องไห้ไม่เป็น อาจจะเป็นเหตุผลเพราะเพราะว่า ผมไม่รู้สิมันต้องมีเหตุผลที่ทำให้เราเสียใจสุดๆเราถึงจะร้องไห้